ขอรัตนาขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชแห่งพระสยามเทวาธิราชตลอดจนตลอดจนพระบรมได้โปรดพันดานได้โปรดพันดาอภิบาลอภิบาลและประทานพรและประทานพร

บริษัทห้างบจำหน่าัดจำหน่ายห้ง้นทุนจัดจ่ายสุขีสินจัหน่ายอันดุทีธนาคาริน